สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมเบลล่า
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวัน พุธสีเขียวนั่นเองค่ะ
พุธ
มาอีกแล้วค่ะมาเช่นเดิมนะ หวังว่าคงจะไม่เบื่อหน้ากันนะคะพี่น้องค่ะนะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ วันนี้ นะ ธูปของปู่ พญานาคนะคะ ก็จะมาจุดนำโชคลาภให้กับพี่น้องนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> เพราะอย่างนั้นรู้สึกว่า <laughs> ท่านจะให้โชคลาภพี่น้องนะ ในวันนี้นะหลายท่านอยู่นะคะสำหรับเลขที่มองเห็นนะ แต่ป้าหมอมองเห็นนั้นจะไม่เหมือนกับพี่น้องมองเห็นนะคะ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ แต่ป้าหมอศรัทธาในปู่พญานาคมากนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ศรัทธานะคะ ตั้งแต่ต้นโดยเฉพาะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ พี่น้องคะนะ <laughs> เล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะในวันนี้เอาละก่อนที่จะทำนายดวงรายวันนะคะ พี่น้องคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะอย่าใจร้อนนะคะ ต้องเสียสละเวลานะคะนะมีของดีมาฝากในวันนี้นะคะ พี่น้องคะเอาเป็นว่าในวันนี้ป้าหมอขอพรนะคะ เออปู่พญานาคนะคะ ช่วยส่งโชคลาภให้กับพี่น้องนะคะ ในแต่ละวันขอให้โชคดี ขอให้มีเงินเข้ามือนะคะ ขอให้เฮงๆนะมีโชคมีลาภเข้ามาเอาว่าอย่างนั้นใช่ไหมเบลล่า
ใช่ค่ะ
อ่าพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวไฟไหม้
ไม่มันยังไม่ออก
<laughs> เวลามันออกแล้วนะคะ
เนาะ
ตอนนี้กำลังกำลัง กำลังจุดอยู่นะคะ อ่า รู้สึกว่ากำลังจุดอยู่ พี่น้องคะ สมมติว่าสมมติว่านะเอ่อยังคือประมาณว่าน่าจะจุดไม่ ไม่อะไรอะ เบลล่าช่วยพูดหน่อย น่าจะจุดยังไม่ไม่หมดว่าอย่างนั้นยังติดไม่หมดเนี่ยท้ายคลิปหมดแล้วเนี่ยพี่น้องนะขี้เกียจจะดูทั้งคลิปก็ไปแบ็กดูนะอยากจะดูตัวเลขเนี่ยนะคะ
ใช่
ก็ไปดูท้ายคลิปได้เลยนะคะ อย่าใจร้อนเนี่ยบางคนใจร้อนเนี่ยโอ้ยจะดูแต่วันเกิดของตัวเองนะลองดูนะสละเวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้น่าจะรุ่นรุ่นป้าหมอน่าจะลูกไม่อ่อนแล้ว <laughs> ใช่ไหมเวลาเนอมีเวลานะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาดูดวงรายวันกันเอาประมาณนี้ ก่อนที่จะดูดวงรายวันขอพร ปู่หน่อยนะคะ สวดคาถาหน่อยนะอ่า ใครที่จะขอโชคลาภจากปู่นะคะ นึกถึง อ่าบางคนก็สวดคาถาปู่บูชาปู่ได้แล้วนะคะใครที่ยังสวดไม่ได้เนี่ยนะคะก็นึกนึกตามป้าหมอไปก็แล้วกันอ่ะ ทำจิตให้นิ่งนะคะพี่น้องค่ะทำจิตให้นิ่งหน่อยนึงนะอ่านะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครบยังอะเบลล่า
ครบแล้ว
อ่าและก็คาถาว่าดังนี้นะคะนะติตังพยามะนาคะอภินัง นาคาสาธุโน พันเต ยะมา ยะโทษนะคะยะมะยะมะนะคะอ่าเสร็จแล้วก็นะโมสามจบอีกนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะและก็ กายวาจาจิตตังอหังวันทาโอเค อ่ะโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะฮะขอให้ปู่ให้โชคลาภค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูดวงรายวันกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะพี่น้องค่ะนะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนค่ะ อ่าพี่น้องวันอาทิตย์เบลล่าคะ
ค่ะ
จุดใหม่ <laughs> เบลล่าจุดใหม่ เบลล่าจุดใหม่อ่า นะคะอ่าไปจุดข้างในเลยเบลล่านะเพราะว่าไม่รู้เป็นแบบไหนสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเรามาดูดวงรายวันกันก่อนนะคะ ดูว่าอืมมันจะเผามือเบลล่า
ขออภัยนะคะ
ขออภัยมานีอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจุด ไม่จุดตรงนี้แหละ
เออจุดตรงนี้แหละนะคะ อ่า อ่าขอโทษนะคะพี่น้องนะขลุกขลักนิดนึงนะอย่ารีบไปไหนนะ เอามาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะอ่าโดยเฉพาะในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของบริวารด้วยนะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะท่านไหนที่มีปัญหาอยู่ณขณะนี้สองเรื่องเนี่ย ป้าหมอก็อยากจะแนะนำบอกว่าอย่าจิตตกให้มันมากนักนะคะ เราต้องใจเย็นๆร่มๆมีปัญหาอะไรก็ค่อยแก้ค่อยแก้ไปนะคะประเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้แน่นอนนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ถ้าเป็นแบบนี้คืนนี้เนี่ยนอนไม่หลับแน่เลยบางท่านเนี่ยหนักนะ นะมีเรื่องคิดค้างคาอยู่ในวันนี้เนี่ยแล้วก็ต่อเนื่อง นะต่อเนื่องถึงคืนนี้นี่ไม่ได้เลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์อ่าโดยเฉพาะนี่บริวารในเรื่องของการงานนะคะกิจการเนี่ยประมาณนี้ติดขัดอยู่สองเรื่องนะในวันพรุ่งนี้เนี่ยและเราก็กังวลนะคะถ้าขึ้นเก้าไม้เท้าแล้วก็เก้าดาบเนี่ยไม้เท้าเกี่ยวกับเรื่องกิจการการงานนะคะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องจ๋าอย่าคิดมากอย่าเครียดนะคะค่อยๆแกะไปเนี่ยนะคะอย่างนี้เลยและบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ดั่งใจกับบริวารด้วยนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกิจการและก็การงานของเรานะคะนี่อย่างนี้เลยและดูนะคะว่าไพ่ทักเนี่ยเป็นแบบไหนนะไพ่ทักบอกว่านี่ไงคะเราต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนิ่งๆใจเย็นๆร่มๆและถ้าเกี่ยวกับบริวารเราถือถ้วยราชินีถือถ้วยเราต้องใช้ความรักความเมตตา อย่าอคตินะคะพี่น้องค่ะนะและปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยแก้ไขได้แน่นอนถ้าเราจิตนิ่งและให้ความรักความเมตตาเนี่ยเห็นไหมคะอ่าฉะนั้นขึ้นราชินีถ้วยพี่น้องวันอาทิตย์มีปัญหาอยู่นะ ในทุกเรื่องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้แก้ไขได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แก้ไขได้นะคะจัดการได้นะด้วยราชินีถือถ้วยค่ะโอเคนะอ่ามาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะรู้สึกว่า ได้เงินเนาะได้เงินนะคะนี่ไงราชินี ราชินีนี่ได้เงินพี่น้องวันจันทร์นั้นมีเงินเข้ามือแต่ดูว่าจิตตกเหมือนกันนะได้แล้วก็ไม่พอเพียงก็ไม่ต้องไปจิตตกมันต่อไปนี้พี่น้องวันจันทร์ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาตลอดแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เหลือเก็บก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องขอให้มียอดเงินเข้ามาในแต่ละวันก็พอนะเอาแบบนั้นก่อนนะคะนี่และก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะถ้าขึ้นเดทกับ เอ่อแปดดาบนะคะสุขภาพหนึ่งหลักเนาะอ่าพี่น้องท่านไหนที่ เอ่อไม่สบายอยู่นะตอนนี้นะคะก็มีความรู้สึกว่า จะต้องไปโรงพยาบาลเนาะ อ่าหรือหมอนัดหรืออย่างไรหรือไม่อยากจะไปก็ต้องไปนะคะหมอนัดเนี่ยนะคะพี่น้องวันจันทร์นะสำหรับเดอะเดทเนี่ยฮะแล้วก็แปดดาบแปดดาบนั้นก็คือหมายความว่าในส่วนของ เรื่องของบริวารนะ ก็มีปัญหาด้วยในลักษณะว่า พี่น้องวันจันทร์นะคะอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตัวเองถ้าไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องเนาะไม่งั้นเราจะติดดาบนะหนึ่งละ แล้วก็อย่าหาความเดือดร้อนใส่ตัวเองหาความทุกข์ใส่ตัวเองไม่ได้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันจันทร์นะไม่ต่างกับพี่น้องวันอาทิตย์เลยเนาะในวันพรุ่งนี้และก็ไพ่ทักนะคะ อ่าหกถ้วย นะหกถ้วยก็คือยังคงมีบริวารคนรักคนในครอบครัว นะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์อยู่นะคะพี่น้องค่ะนะนี่อย่างนี้เลยนะในส่วนของบริวารครอบครัวยังคงโอเคกับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ในเรื่องของความช่วยเหลือนะคะอ่ะเอาอย่างนั้นกันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะอ่าพี่น้องวันอังคารดีมากค่ะในวันพรุ่งนี้ อ่ามีโชคมีลาภเข้ามานะคะพี่น้องขาราชาเหรียญแล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ อ่ามีโชคมีลาภเข้ามามีเงินเข้ามามีคนสนับสนุนเรื่องของเงินทุน มีนายทุนมีเครดิตในเรื่องของการเงิน นะได้รับคำตอบนะคะถ้าใครที่ขอเครดิตเอาไว้นะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ป้าหมอทำนายเรื่องเดียวจะได้สบายใจนะคะนะและก็ไปทักว่ายังไงคะ ก็ สิ่งที่จะวางแผนในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่โอเคกับบริวารในที่ทำงานเนาะหรือไม่ก็งานยุ่งอีรุงตุงนางต้องเคลียร์งานนะคะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะในการทำงานร่วมกับ บริวารนะคะยุ่งบ้างอะไรบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับพี่น้องวันอังคาร เอาละ <laughs> คือโอ้ นะเอาละปู่มาแล้ว <laughs> อ่ามาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันบ้างค่ะเนาะพุธกลางวันเป็นแบบไหน เออมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะจะจามแล้วนะคะอ่าเออนะไม่เป็นไรอดทนอ่ะทีนี้ สำหรับพุธกลางวันดีค่ะพี่น้องคะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานหาลูกค้า ในวันพรุ่งนี้สำเร็จค่ะนะนี่ชาลีออดไปแล้วนะคะและในเรื่องการงานกิจการ ตั้งขึ้นละพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้นะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงละค่ะพี่น้องค่ะเนาะอ่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปแล้วก็มีโครงการในหัวเยอะแยะมากมายที่ที่จะทำต่อไปนี้ก็ทำได้เลยค่ะสักอย่างสองอย่างก่อนที่ที่มันเป็นไปได้ก่อนนะคะหรือมีความพร้อมนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะและก็ไปทักว่ายังไงคะนี่เกี่ยวกับเรื่องกิจการการงานลูกค้าใครที่ขายของออนไลน์อยู่ในวันพรุ่งนี้จะมีออเดอร์เข้ามาละค่ะพี่น้องค่ะเนาะอ่ะเตรียมเตรียมส่งสินค้าให้ลูกค้าเลยค่ะสำหรับสองไม้เท้านะคะและก็ใครรอข่าวอยู่ก็จะมีข่าวดีนะคะจากทางไกลจากลูกค้าจากนี่ทั้งหมดเลยนะคะนี่กัลยาณมิตรที่ดีคือสอง สองไม้เท้านะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันดีมากค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนดีมากเลย The Magician
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ผิด
ใส่ผิดใส่ผิดเบลล่าเบลล่าหลับอ่ะ สำหรับวันพุธกลางคืนดีมากเลยค่ะเรื่องการเงินล่ะค่ะในวันพรุ่งนี้ใครเครียดอยู่คืนนี้ว่าจะนอนไม่หลับแน่เรื่องเงินหลับ หลับนะคะขอพรปู่ให้แล้วเนี่ยหลับได้เลยนะคะหลับได้เลยนะคะพี่น้องคะนะ The Magician แน่ สิ่ง ที่เรานับถือขอพร ส่งผลให้ สำเร็จเมื่อตะกี้พี่น้องวันพุธกลางคืนอธิษฐานจิตว่าไง อ่าอธิษฐานจิตว่าไงในใจ รับไปค่ะ รับไปค่ะ <laughs> นะ พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะใครที่อยู่ในช่องรับไปค่ะนะก็คือเรื่องเงินนะคะเลื่อนเป็นสเต็ปนะคะมีเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะไม่ต้องลังเลสงสัยและก็ไปทักดีมากนะคะ หกไม้เท้า นะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่หาลูกค้า สำเร็จ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีการเริ่มโปรเจกต์งานใหม่กิจการใหม่หรือขยายขยับขยายงาน นะฐานลูกค้ามี ว่างั้นและก็ รอข่าวเรื่องอะไร ก็จะได้รับข่าวดีละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดีบ้างค่ะนี่โหยนะ <laughs> เย้มเย้ม พี่น้องวันพฤหัสบดีเอ็นเอ็น <laughs> พี่น้องวันพฤหัสบดีอธิษฐานจิตขอปู่ว่าไงคะเมื่อตะกี้ เอาไม่บอก <laughs> นะสิ่งที่ขอจะจัดให้ดังต่อไปนี้เลยหนึ่งเรื่องสองเรื่องคือ พรุ่งนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามือค่ะนะคะมีโชคลาภแบบฟุกๆโชคจากการงานโชคจากการเงินโชคจากทรัพย์สินมรดกในเรื่องความรักความสัมพันธ์น้อยๆอยู่ก็จะนะคะกลับมาคืนดีกันละอ้าวสมมติเรื่องความรักความสัมพันธ์อุดมสมบูรณ์ด้วยไพ่ The World ขึ้นคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะดีเลิศประเสริฐศรีมากเลยนะคะพี่น้องขานะเอาอย่างนั้นกันค่ะและมาดู ไพ่ทักเรื่องอะไร ชัตริกนะคะก็คือในไพ่ชัตริกนี้จะจะบอกว่า ถ้าในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีมีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง พี่น้องจะต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะแต่คิดว่าได้รับความยุติธรรมนะคะส่วนของกฎหมายเข้ามาเนี่ยนะและก็อาจจะเซ็นพันธสัญญานะแต่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะไม่ได้เป็นไปในเรื่องของร้ายๆนะเกี่ยวกับชัตริกนะคะและก็พี่น้องวันพฤหัสบดีพยายามนะคะใช้ชีวิตอย่างสมถะสมดุลละนะคะพยายามที่จะจัดสรรปันส่วนนะคะในเรื่องของรายได้รายรับกับรายจ่ายนะให้เกิดเป็นตาช่างได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะแต่ในวันพรุ่งนี้โชคดีแน่ค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะไพ่ตัวตนขึ้นดีมากเลยนะคะ อ่าปูมา <laughs> ปูมาอีกแล้ว <laughs> พี่น้องวันศุกร์ค่ะปูมาอีกแล้วนะคะ <laughs> พี่น้องวันศุกร์ค่ะเมื่อตะกี้อธิษฐานจิตหรือเปล่าขอปู่เรื่องงานหรือเปล่า จัดไปค่ะใครว่างงานอยู่ขอปู่ได้งานทำค่ะ มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ นะกิจการโอเคนะคะคือไพ่ดีมากนะด้วย นะ ปู่ฤาษีนะ <laughs> พระฤาษีขึ้นนะคะนี่ก็คือเขาบอกว่าอธิษฐานจิตอะไรก็จะได้ดังนี้ดังนี้นะคะดังนี้ก็คือเรื่องของการนะมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์งานใหม่มีโอกาสทำงานมีโอกาสขยายกิจการ แน่นอนค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะค่ะแล้วก็ไพ่ทักว่ายังไง ไพ่ทักว่านะคะ แถมได้เงินด้วยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ามีโชคลาภเข้ามือด้วยค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่ก็คือเด็กถือ เหรียญนะคะทำนายแค่นี้เจ็บคอ <laughs> อ่าโอเคมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างเบลล่านะ
ของเบลล่าค่ะ
ของเบลล่าค่ะนะ รู้สึกว่าพี่น้องวันเสาร์นะคะเมื่อวานเมื่อเมื่อวันนี้เนี่ย นะคะเลขปู่ขึ้นนี่รู้สึกว่าจะได้โชคอยู่นะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะใบแรกเลยก็คือ ราชินี ราชินี ไม้เท้านะคะแล้วก็ The Moon นะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์ขึ้นแบบนี้เนี่ยป้าหมอไม่ได้มองเรื่องเรื่องว่าจะจิตตกนะ ก็คือเรื่องของขอพร <laughs> ปันธสัญญานะกำลังบอกว่าเอ้ยนะขอให้ลูกช้างนะคะมีโชคมีลาภและลูกช้างจะแบบโน่นแบบนี้นี่นี่คือตัวนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เราขอไว้จะสำเร็จผลนะคะพี่น้องขานะพี่น้องวันเสาร์นะ อ่าสามไม้เท้าเป็นไพ่ดีค่ะเดินทางแล้วกังวลไปหาลูกค้า อ่าไปเจรจา นะคะไปหาหุ้นส่วน ไปหาสินค้ามาจำหน่าย อย่ากังวล นะ สำเร็จค่ะในวันพรุ่งนี้เจรจา เป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องค่ะนะการเจรจาในวันพรุ่งนี้จะสำเร็จผลค่ะอ่ะและไพ่ทักพิเศษว่ายังไง ใช่แล้วค่ะเรื่องงานสำเร็จนะคะในวันพรุ่งนี้นะ เด็กถือไม้เท้ามีพลังนะคะแล้วก็มีการเริ่มต้นงาน โปรเจกต์งานใหม่ๆบ้างสำหรับบางท่านนะคะพี่น้องวันเสาร์ โอเคนะอ่าแค่นี้ค่ะในวันนี้นะคะพี่น้องคะเลขมายังคะ เลขมายังคะแน่เลขมายังคะพี่น้องคะดูก่อนดูก่อน ดูไปนะแล้วก็ไม่ต้องถามกลับป้าหมอมานะเพราะว่าป้าหมอไม่รู้ว่าเลขอะไร <laughs> นี่บางท่าน <laughs> ป้าหมอคะมองไม่เห็นเลขอะไรมองไม่เห็นก็ค่อยวันต่อไปก็คือปู่ไม่ให้บอกแบบนี้ค่ะแต่ถ้ามองเห็นปู่ให้ค่ะอ้าวว่าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวขอซูมให้ดูนะคะ
เออ ถ้าใครมองไม่เห็นป้าหมอคะมองไม่เห็นไม่ต้องถามป้าหมอมา มองไม่เห็นไง <laughs> แต่ ใครที่มองเห็น ปู่ให้ในวันนี้ ถ้าใครมองไม่เห็น ปู่ไม่ให้ในวันนี้ไม่เป็นไรค่ะขอวันพรุ่งนี้ต่อ โอเคนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนดีไหมเนี่ยหลายชั่วโมงหรือเปล่าเบลล่า
ไม่หรอกนั่นน่ะใกล้ใกล้จะหมดแล้ว
<laughs> นะคะอุ้ยวันนี้มีความสุขอะต้องมีความสุขอะค่ะพี่น้องค่ะเนาะต้องมีความสุขอะหัวเราะบ้างนะ นะเครียดมาทั้งวันแล้วนี่หัวเราะบ้างนะคะมีความหวังคนเราต้องมีความหวังนะคะและในวันพรุ่งนี้พี่น้องก็จะลื่นไหลไม่มีปัญหาอุปสรรคและก็มีโชคมีลาภเข้ามาแน่นอนนะคะเออเอาอย่างนั้นกันค่ะเออเขาบอกว่าความเชื่อความศรัทธาจะบังเกิดผล ไม่ว่าเราจะนับถือ นะคะอ่านับถือพระอริยสงฆ์ท่านใดองค์ใดก็แล้วแต่หรือเรานับถือเทพ องค์ใดก็แล้วแต่หรือเรานับถือบรรพบุรุษ นะคะ ท่านไหนก็แล้วแต่ เราต้องมีความรักมีความเชื่อความศรัทธานะคะไม่ใช่ตามกระแสว่าเขานับถือนี่ก็นับถือด้วยว่าเขานับถือนี่ก็นับถือด้วยเป็นยังไงคะ ตามกระแสก็แสดงว่าคุณก็จะไม่ได้ในสิ่งที่คุณขอนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ อันนี้ไม่ได้สอนนะคะประสบการณ์ค่ะประสบการณ์ค่ะนะประสบการณ์มีค่ะนะป้าหมอนี่ถ้าป้าหมอนับถือศรัทธาแล้วไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายกับใคร ป้าหมอจะสุดจิตสุดใจค่ะพี่น้องค่ะนะปฏิบัติด้วยนะคะสิ่งสำคัญที่สุด ขอพรได้พรแต่เราต้อง คิดดีพูดดีและก็ทำดีด้วยนะคะนั่นนั่นไงนะคะและก็สิ่งที่เรานับถือก็จะให้รางวัลกับเราไงคะพี่น้องค่ะเนาะอ่าแต่ถ้าสมมติเราไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบไม่มีความ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาไม่อดทนนะคะจิตตกคิดลบนะคะแล้วก็ขอพรให้สิ่งที่เรานับถือนั้นเนี่ยช่วยเนี่ย ท่านก็เหนื่อย <laughs> นะ ท่านบอกว่าต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะและท่านจะให้รางวัลเราว่าอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะอ่าไม่รู้จะเอาแบบไหนเอาแบบนี้แหละนะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้เป็นอย่างดีนะคะเอาอย่างนั้นกันเลยค่ะอืม โอเค นะฉะนั้นป้าหมออวยพร เสร็จยังงาเวลล่า
น่าจะได้แล้วแหละ
อ่าน่าจะได้แล้ว เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมอ่าเห็นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวใครใครเห็นกดหนึ่งมาหน่อยค่ะ
ใครเห็นกดหนึ่งใครไม่เห็น กดไม่ต้องกด ไม่ต้องกดค่อยเห็นในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่เลขของเรานะคะ พี่น้องจ๋านะ เอาอย่างนั้นกันค่ะ
เอาเลขสุรินภาพ
อืม อาซูมกัน ไหนอะเบลล่า
นั่นน่ะ
เออ อ้าป้าหมอเห็น ป้าหมอเห็น แต่ไม่บอก <laughs> เดี๋ยวเลขจะเคลื่อน เออ
ซูมให้แล้วนะคะ เห็นเห็นไหมคะ
ซูมให้แล้วนะคะ พี่น้องขาเนาะ เออ โอ้ยสวยมากอะตรงใจมากเลยอะ ใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องถามนะเบลล่านะแม่เห็นของแม่ เออนั่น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 
<laughs> โอเคค่ะ
เอาละเอาละ
เห็นแล้วนะคะ
นะคะ
ไปไปแล้วนะ
ปิดปิดไลฟ์แล้วนะคะ พี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีเฮงเฮงค่ะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ เป็นห่วง สวัสดีจ้า ตกลงตกลง
ฝนตก